ถ้ามีลูกค้าสไตล์นี้นะครับผมถ้าเป็นสไตล์นี้นะที่ดูอยู่เนี่ย ก็แนะนำว่าไม่ต้องทักมาหาผมนะไม่ต้องทักมาเพราะคุณไม่เรื่องมากคุณค่อยทักมาแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์นี้แบบที่ผมพูดไปเมื่อ2คนเนี่ยนะครับผมซื้อไปแล้วเราจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องทักมานะครับผมอีกไม่กี่วันผมก็จะบวชแล้วด้วยผมก็ไม่อยากจะอะไรมากนะครับผมก็อยากจะทำจิตใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์นะครับ
นี่ผมเตรียมไว้หมดแล้วครับนี่เดี๋ยวจะหาว่าโม้นี่ครับบาตรนะครับผม นี่ครับแล้วก็จีวรนะครับแล้วก็นี่ครับ เตรียมไว้หมดแล้ว
ผมไม่อยากจะซีเรียสนะครับ ไม่อยากจะคิดอะไรที่มันปวดหัวนะครับ สวัสดีครับผมมันแฮง channel นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับผม ก็วันนี้มีเรื่องหนึ่งนะครับผมมา โม้ให้ฟังครับวันนี้ แล้วก็มีลูกค้าอีกคนนึงนะครับผม ลูกค้าอีกคนนึง อันนี้คนแรก Revo เนาะคนที่2นี้ D-Max ครับผม D-Max คนก็มีอายุสักหน่อยแล้วล่ะดูในรูปโปรไฟล์เนาะ ก็ก่อนซื้อเนี่ยก็ผมก็บอกรายละเอียดไปแล้วนะครับส่งรายละเอียดไปแล้วว่าโข่งผมเนี่ยเป็นโข่ง 2,500 นะเล็กกว่า 3,000 นะผมบอกพิมพ์ในแชทไปแล้วเล็กกว่า 3,000 เป็นโข่ง 2,500 นะ ติดบูทไวกว่าเดิมแน่นอนเพราะมันเป็นโข่งเล็กแต่มันมีข้อเสียก็คือว่าถ้าพี่ไม่ได้ขับรถเร็วไม่ได้ขับเกิน160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถใส่โข่งนี้ได้นะครับผมเพราะว่าใส่แล้วมันก็ใช้งานปกติไม่มีอั้นไม่มีอะไรนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าขับรถเร็วเกิน160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไม่แนะนำให้ใส่นะครับผมไม่แนะนำให้ใส่เลยเพราะว่าช่วงปลายเนี่ยรอบมันจะอั้นนะครับผมท้ายมันจะเดินไม่ลึกนะครับผมมันจะตื้อๆครับมีข้อดีก็คือว่ารอบต้นรอบกลางเนี่ยรถเดินดีครับผมมันติดบูทไวนะครับเพราะว่ามันเป็นโข่ง 2,500 มันเป็นโข่งเล็กนะครับผม แต่ว่าท้ายมันจะไม่ค่อยเดินเพราะว่ามันเป็นโข่งเล็กโข่ง 3,000 เนี่ยท้ายมันจะเดินลึกเพราะว่ามันเป็นโข่งใหญ่นะครับผมก็แจ้งรายละเอียดไปแล้วนะครับว่ามันเป็นโข่ง 2,500 นะตัวเนี้ยเป็นโข่งเล็ก คราวนี้พอขายให้ไปปุ๊บนะครับผมของไปถึงปุ๊บบอกว่าซวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้ผมละงงเลยอะไรวะขอคืนได้ไหมขายคืนให้ 1,300 ว่างั้นซื้อขายกันนะครับซื้อแล้วไม่มีใครมาคืนกันหรอกครับซื้อแล้วซื้อเลยอันนี้จะมีการเอามาคืนอีกนะครับผมก็เลยงงเลยอะไรวะไม่ได้บังคับให้ซื้อด้วยแล้วก็ส่งรายละเอียดให้ดูด้วยนะว่าก่อนซื้อเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ผมบอกด้วยซ้ำว่าอยากใส่ไหมไปทำการบ้านมาก่อนพิจารณาดูก่อนว่าอยากใส่หรือเปล่าผมไม่ได้บังคับให้ซื้อนะครับตัวเองก็ตกลงว่าเอา อยากได้อยู่อยากใส่พอส่งไปปุ๊บแล้วก็มาบอกผมว่า โข่งมันเล็กมันก็ต้องเล็กดิก็บอกแล้วว่าโข่ง 2,500 นั้นถ้าเกิดว่าเราซื้อคืนมาแล้วเราจะไปขายใครได้ล่ะผมก็เลยบอกไปว่างั้นต้องรอจังหวะที่มีลูกค้าที่มีเทอร์โบ R31 เหมือนกันแล้วอยากได้โข่งวีดเหมือนกันผมก็จะติดต่อคุณไปนะครับแล้วก็เอาโข่งตัวนั้นไปขายให้เขาอย่างนี้คราวนี้ก็ตอบกลับมาว่าที่ส่งมาไม่ใช่โข่ง 2,500 เหรอ
เออมันก็โข่ง 2,500 นั่นแหละที่ส่งไป
อ้าวผมก็งงเลยครับงงตาแตกเลยอะไรวะเนี่ยเข้าใจว่ายังไงวะ ตอนซื้อเราก็บอกอยู่ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับเข้าใจว่ายังไงก็ไม่รู้ก็เลยบอกว่าช่วยอธิบายให้ผมฟังทีนะครับ ก่อนซื้อผมก็บอกอยู่ว่าโข่ง 2,500 ไง กึ่งใส่กับเทอร์โบ R31 ได้ R31 ได้ของเฟกเนี่ยกึงได้แล้วก็ส่งไป คราวนี้ผมก็บอกว่าถ้าจะขายคืนเนี่ยเดี๋ยวต้องรอคนที่มีจังหวะเทอร์โบสเปคนี่เหมือนกัน แล้วค่อยซื้อคืนเอาไปใส่ให้เขากันเทอร์โบที่เขาใส่เนี่ยไอ้คนล่าสุดเนี่ยเป็นเทอร์โบเฟก R31 R31 เนี่ยมันเป็นเทอร์โบไม่เหมือนชาวบ้านนะครับเทอร์โบเขาเนี่ยเป็นแกนใหญ่แกน5 5.5.6 หรือ 5.4 เนี่ยแหละมันเป็นแกนใหญ่ใบมันเป็นใบ 46 เต็มนะครับผมมันไม่เหมือนโบตลาดทั่วไปเนาะใบ 46 เต็มเขาก็กึงมาสำหรับใส่ใบ 46 เต็มกึงกันฟาดกึงอะไรด้วยกึงเผื่อด้วย ก็คือว่าโข่งที่เขาคว้านมาเนี่ยเป็นโข่งใหญ่เลยนะครับสำหรับใส่กับเฟก R31 คราวนี้จะเอาโข่งนั้นนะมาขายคืน ขายคืนปุ๊บแล้วผมจะเอาโข่งเนี่ยไปขายใครได้ล่ะครับผมถ้าไปใส่กับโบปกติทั่วไปอ่ะที่ว่ามันเป็นแกน 5 มิลอ่ะใบมันก็โอ้ห่างกันเยอะเลยคุณนึกภาพออกไหมโข่งเราคว้านมาใหญ่แล้วใช่ไหมแต่ใบทั่วไปมันเป็นใบ 45.5 นะครับ มันก็จะห่างจากขอบมันนะครับผมมันก็ใช้งานไม่ได้นะครับมันห่างเยอะนะครับผมมันก็ใส่แล้วมันจะโอ้วิ่งไม่ดีเลยล่ะนะครับผม คราวนี้ไอตัวนั้นอ่ะเฟก R31 มันเป็นใบ 46 เต็มนะครับคือใบมันใหญ่คือโข่งที่เรากึงเนี่ยเรากึงแบบว่าตามงานเนี่ยอย่างเช่นเทอร์โบคุณรุ่นอะไรเงี้ยเราก็จะกึงโข่งให้มันใส่กับตัวนั้นได้อย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็กึงตามสเปคนั้นถ้าเกิดว่าเราซื้อคืนมาแล้วเราจะไปขายใครได้ล่ะผมก็เลยบอกไปว่างั้นต้องรอจังหวะที่มีลูกค้าที่มีเทอร์โบ R31 เหมือนกันแล้วอยากได้โข่งวีดเหมือนกันผมก็จะติดต่อคุณไปนะครับแล้วก็เอาโข่งตัวนั้นไปขายให้เขา แล้วก็มาบอกผมว่า อ้าวที่ส่งมาไม่ใช่เทอร์โบ 2005 เหรอไม่ใช่โข่ง 2005 เหรอก็เลยแบบ งงเลยครับผมแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลย ก็เลยไม่ตอบเลยนะครับผมปวดหัวเลยนะครับ จริงๆผมก็ อีกไม่กี่วันผมก็จะบวชแล้วด้วยผมก็ไม่อยากจะอะไรมากนะครับผมก็อยากจะทำจิตใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์นะครับผมไม่อยากจะซีเรียสนะครับ ไม่อยากจะ คิดอะไรที่มันปวดหัวนะครับผมแต่มาเจองี้ก็โอ้โหไม่ไหวเหมือนกันก็เลยแบบทำคลิปให้ FC ได้ดูหน่อยให้ นะครับว่าใครผิดใครถูกกันแน่นะครับผมช่างผิดหรือเปล่าหรือว่า ลูกค้าผิดนะครับผมเพราะก่อนซื้อเนี่ย ผมก็ส่งรายละเอียดให้ดูหมดเลยนะในแชทนะผมไม่ได้ว่าโกหกอะไรเลยนะผมบอกเลยมันเป็นโข่ง 2005 ก็คือ 2005 รับได้หรือเปล่ารับได้ก็รับก็คือว่าต้นกลางมันจี๊ดแต่ว่าท้ายมันจะไม่ค่อยเดินนะครับถ้าไม่ได้ขับรถเร็วเกิน160มาใส่ได้ นี่ก็เอาเลยครับ160ผมไม่ได้ขับขนาดนั้นผมขับแค่100 120นี่ก็เร็วแล้ว ขับแค่120นี่ก็สุดๆแล้วไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้นมาซื้อไปใส่แล้วก็บอกว่าอะไรรูมเล็กอยากจะส่งคืนอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เห็นผมลงคลิปเมื่อคืนเนี้ยลงคลิปเมื่อคืนนี้ว่าโข่ง 3,000 ทำได้แล้วนะไอ้ทำได้แล้วเนี่ยก็คือว่าช่างผมเนี่ยนะครับทำโข่ง 3,000 ได้แล้วก็คือว่า คนที่มีเทอร์โบ 3,000 อยู่นะครับอยากถอดโข่งหลังออกมาให้เราทำเสียงวีดเนี่ยคือช่างทำได้แล้วนะก็คือให้คุณส่งโข่งเก่าน่ะมาให้เราทำอย่างนี้อันนี้ก็เข้าใจว่าไงไม่รู้มีโข่ง 3,000 แล้วเหรอเอาโข่งตัวนี้ turn 3,000 ได้ไหมแล้วก็เพิ่มตังค์ผมอะไรวะแล้วก็ อีกคนนึงบางคนก็ทักมานะครับว่า ใส่แล้ว รอบอั้นไหมอะไรเงี้ยรอรอบไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยดูไม่ได้ดูคลิปหรอ EP 2 ก็ลงให้ดูอยู่ว่าใส่แล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ถามว่าใส่แล้วปลายเดินลึกไหมผมก็ EP 2 ผมก็บอกอยู่ว่า ปลายมันเดินไม่ลึกมันเป็นโข่งเล็ก มันไม่สู้เท่า 3,000 3,000 มันเดินลึกกว่า ไม่รู้เข้าใจไง <laughs> นะครับผม โอเคครับก็มีเท่านี้ครับผมที่เรื่องราวที่เจอมานะครับผมสำหรับ พ่อค้าออนไลน์นะครับมีหลายรูปแบบครับผมลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าเสมอไปครับผม ก็คือว่ามี ลูกค้าคนหนึ่งนะครับขับโตโยต้ารีโวอยู่นะครับเครื่อง 2.4 หรือเครื่องเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะครับผมใส่เทอร์โบ 3,000 มานะครับผม แล้วมันรอรอบ นะครับผมรอรอบก็ทักเข้ามาหาผมนะว่า ช่างครับผมอยากได้โข่ง 2,500 ครับเพราะว่าไอ้โข่งที่ผมโข่งวีดน่ะโข่งตัวนั้นน่ะ มันเป็นโข่งเล็กมันจะเล็กกว่า 3,000 เนาะเหมือน EP 2 ที่ผมเคยลงไปน่ะ ผมก็บอกอยู่ว่ามันเป็นโข่งเล็กกว่า 3,000 นะคราวนี้เขาก็เห็นโข่งเล็กนะเขาก็อยากได้ว่า เนี่ยแหละตอบโจทย์ผมเลยผมต้องการโข่ง 2,500 ต้องการโข่งเล็กไปใส่แทน 3,000 เพื่อที่มันจะได้ติดบูทได้เร็วขึ้นเพราะว่าของเก่าเนี่ยมันรอรอบบูทติดอยู่ประมาณ 2,000 กว่ารอบนะครับ 2,000 หรือ 2,000 เท่าไหร่นี่แหละคือมันขับเหนื่อยนะครับผมขับเหนื่อยมันติดบูทช้า ก็เลยอยากจะได้โข่งผมเนี่ยไปใส่นะครับโข่ง 2,500 คราวนี้ก็ส่งรายละเอียดส่งอะไรให้ครบเรียบร้อยแล้วก็โอเคตกลงซื้อขายกันแล้วพอส่งของไปแล้วนะครับผมปรากฏว่า ผมไม่เอาแล้วพี่ผมขอคืนได้ไหมอะไรเงี้ยโอ้ ซื้อขายกันนะครับซื้อแล้วไม่มีใครมาคืนกันหรอกครับซื้อแล้วซื้อเลยอันนี้จะมีการเอามาคืนอีกนะครับผม เหตุผลที่คืนบอกว่า โครงไอ้มันเล็กกว่า 3,000 ผมก็เลยงงเลยเอ้าก่อนซื้อก็ส่งรายละเอียดให้ดูอยู่ว่าโข่งตัวเนี้ยมันเล็กกว่าโข่ง 3,000 อยู่แล้ว ในความคิดเขานะครับเขาอยากได้โข่ง 2,500 ครับผม เอาไปใส่แทน 3,000 เพื่อที่มันจะติดบูทได้ไวขึ้น คราวเนี้ย เขาอยากได้โข่ง 2,500 แต่อยากได้รูเท่า 3,000 อยากได้ไอตัวโข่งตัวโฟอากาศตัวลมข้างในตัวที่เป็นตัวหอยแหละตัวโค้งๆอ่ะอยากได้เท่า 3,000 แต่อยากได้เป็นโข่ง 2,500 ผมก็เลยบอกว่ามันไม่มีหรอกพี่ อยากได้โข่ง 2,500 แต่อยากได้รูเท่า 3,000 ก็เอาโบ 3,000 ดิแล้วจะมาเอาโข่ง 2,500 ทำไมมันไม่มีหรอกครับผมอยากได้โข่ง 2,500 แต่อยากได้รูเท่า 3,000 จะไปหาที่ไหนล่ะครับท่าน ไม่มีหรอกครับผม
นอกจากจะไปตั้งโรงงานผลิตเองนะครับถึงจะมี
ผมจะเอามาคืนนะครับผมแล้วก็มาบอกว่าฝากขายได้ไหมอย่างงู้นอย่างนี้อีกไม่ใส่แล้ว กลัวรถมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆซื้อเนี่ยผมไม่ได้บังคับให้ซื้อเลยผมบอกด้วยซ้ำว่าอยากใส่ไหมไปทำการบ้านมาก่อนพิจารณาดูก่อนว่าอยากใส่หรือเปล่าผมไม่ได้บังคับให้ซื้อนะครับผมคราวนี้ตัวเองก็อยากได้เองบอกผมต้องการโข่ง 2,500 ไปใส่ 3,000 เพื่อที่จะติดบูทได้ไวขึ้น นะครับผมอยากติดบูทได้ไวขึ้นพอเอาโข่ง ไปให้ปุ๊บ ขอส่งคืนครับเพราะว่ารูมันเล็กกว่า 3,000 ไม่เอาไม่กล้าใส่กลัวแล้วมันเทอร์โบพังอย่างนู้นอย่างนี้มันไม่พังหรอกพี่ ขายมาเป็นโอ้ขายมาเป็นเข่งแล้วครับผมใส่ไปเขาก็ happy หมดทุกคนคุณยังไม่รู้คุณลองใส่ดูก่อนถ้าใส่ดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม อันนี้อะไรจะคืนอย่างเดียวเลยคืนตังซื้อขายไม่มีล็อกใครเขามาคืนตังกันนะครับผมซื้อแล้วซื้อเลยนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งผมกึงสเปคนั้นไปแล้วเนี่ยแล้วเอามาคืนเนี่ยแล้วผมจะเอาโข่งตัวเนี้ยไปขายใครได้ล่ะ ใช่ไหมเพราะว่าโข่งมันต้องกึงกับสเปคนั้น หรือไม่ก็รอจังหวะที่มีลูกค้าเนี่ยมีเทอร์โบรุ่นเดียวกันแล้วเขาต้องการโข่งพอดีแล้วเราค่อยติดต่อไปนะครับแล้วก็ไปซื้อโข่งมาซื้อคืนมาอย่างนี้เนาะขายให้ลูกค้าอันนี้ซื้อกลับคืนมาแล้วผมจะไปขายใครได้ล่ะมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับผมจริงๆโข่งนี้มันมีมานานแล้วนะขายมา2ปีกว่าแล้วผมเพิ่งเอามารีวิวเฉยๆจริงๆช่างผมเขาขายมานานแล้วขายมาก่อนผมอีกขายมาเป็น 4-5 ปีแล้วนะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับใช้งานปกติเลยนะครับผม เพราะว่าเขามีการเซาะร่องลมเซาะอะไรใหม่การระบายความร้อนมันก็ออกดีอยู่แล้วไอเสียไม่มีอั้นไม่มีอะไรเพราะเขาทำร่องลมใหม่มันไม่ใช่ว่าโข่งเดิมๆมาใส่ถ้าโข่งเดิมๆมาใส่นะมันก็ยังไงมันก็อั้น อันนี้โข่ง 2005 ก็จริงเขามีการทำร่องลมใหม่แล้วคือระบายความร้อนออกแบบดี ยังไงก็ไม่มีความร้อนสะสมหรอกนะครับผม ก็เทสให้ดูอยู่อะไรอยู่ ในคลิป EP 2 นะครับอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆครับว่าเจอมามีอะไรบ้างนะครับเป็นประมาณนี้แหละครับผมถ้ามีลูกค้าสไตล์นี้นะครับผมถ้าเป็นสไตล์นี้นะที่ดูอยู่เนี่ย ก็แนะนำว่าไม่ต้องทักมาหาผมนะไม่ต้องทักมาแต่ถ้าคุณดูแล้วคุณอยากได้จริงๆแล้วคุณไม่เรื่องมากคุณค่อยทักมาแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์นี้แบบที่ผมพูดไปเมื่อ2คนเนี่ยนะครับผม แล้วอยากจะได้ของผมแล้วถ้าซื้อไปแล้วเราจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องทักมานะครับผม โอเคครับ